สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำขนมนางเล็ดกันนะคะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยก็ตากเอาไว้ค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะทุกคน เราจะเริ่มจากการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวให้สุกเลยแล้วก็ร้อนๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยเกลี่ยสักหน่อย หรือว่าจะไม่เกลี่ยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พิมพ์ เราจะทำตอนที่ข้าวเหนียวเนี่ยร้อนๆเลยนะคะ อันนี้บางส่วนเนี่ยเราจะคลุมผ้าขาวบางเอาไว้ด้วยค่ะ ใครมีพิมพ์กลมๆแบบไหนก็ได้นะคะ ของเราก็ใช้ตัดจากขวดพลาสติกค่ะ แล้วอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ฝา ฝาแบบโหลแก้วเล็กๆนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนิ้วครึ่งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็ได้แล้ว ส่วนวิธีใส่ข้าวเหนียวเนี่ยก็กะเอานะคะ อย่าให้แน่นมากไป แล้วก็อย่าให้ เอ่อ หลวมมากไป เพราะว่าถ้าหลวมๆไม่แน่นไม่ เอ่อ เรียงเม็ดดีๆเนี่ย เวลาทอดเขาจะแตกค่ะ มันจะบาง มันจะเบาเกินไป แต่ถ้าเกิดเรากดแน่นเกินไปเนี่ย ก็จะไม่ฟูอีกเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ ที่ทำเอาไว้ก็แผ่นก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วน เอ่อ ไอ้ที่ทำไว้สวยๆก็ไม่ได้กดคลิป ก็เลยเอาคลิปแรกๆเอามาลงให้ชมนะคะ แต่วิธีการทำก็เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ตาก ช่วงนี้อากาศเย็นก็จะตากนานสักหน่อยนะคะ แต่ต้องกะให้แห้งๆเลยค่ะ ของเราเนี่ยตากเอาไว้หลายวันเลยค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นกลัวเขาจะไม่แห้ง เดี๋ยวจะเก็บไม่ได้นานนะคะ พอแห้งดีแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บใส่กล่องเอาไว้เลยค่ะ อยากจะกินตอนไหนยังไงก็ได้เลย สามารถเก็บได้เลยค่ะ กล่องนี้ก็จะได้ประมาณ เอ่อ เกือบร้อยเลยนะคะ เก้าสิบเก้า แผ่นเลยที่นับดู สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ ชวนหลานๆเข้าครัวค่ะ วันนี้จะทำหน้าของขนมนางเล็ดในแบบ เอ่อ ใหม่ๆที่อาจจะไม่คุ้นเคยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะทำแบบไหนกัน แต่ว่าคงทำไม่หมดแล้วค่ะ แยกมาทำเอาแค่พอกินเท่านั้นเองที่เหลือก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้นานๆเป็นเสบียงสำหรับ เอ่อ วันต่อไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทอดนะคะ เราจะทอดทีละแผ่นสองแผ่นก็พอค่ะ ไม่ได้ทอดเยอะเพราะว่าโดยส่วนตัวก็เดี๋ยวจะควบคุมไม่ไหว เวลาทอดก็ดูให้ดีๆนะคะ กดๆทั้งสองด้านนิดนึง เขาก็จะไม่แบบไม่แอ่นขึ้นมาจนกระทั่งด้านหนึ่งเป็นหลุมอีกข้างหนึ่งแอ่นขึ้นมาอย่างนี้ไม่สวยนะคะ ก็พยายามทำให้เขาเป็นตรงๆแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะทอด อ่า แผ่นข้าวให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าวันนี้เราจะใช้อะไรเป็นหน้าขนมนางเล็ดแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บางคนก็ชอบกินแบบนี้นะ แบบที่ไม่ต้องโรยอะไรเลยค่ะ ทอดออกมาแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ นางเล็ดของเราวันนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลเหมือนที่คุ้นเคยนะคะ แต่เราจะใช้ coating หน้าต่างๆค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการแต่งเช่นน้ำตาลสีๆเม็ดเล็กๆ แล้วก็เป็นแครกเกอร์เล็กๆนะคะ วันนี้ coating ที่เราใช้เนี่ยก็จะมีสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ช็อกโกแลต white choc แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาจริงๆเนี่ย coating ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ลืมค่ะ กระทะแรกตื่นเต้น ก็เลยใส่ไปก้อนใหญ่เลย
หอมไหม
ข้างล่างเนี่ยเราก็จะรองด้วยน้ำร้อนนะคะ
หอม coating สีสีชมพู
น้ำเดือดๆแล้วก็
กลิ่นเหมือนโดนัท สตรอเบอรี่
ใช่
มี
โดนัทจริงๆ
ภาชนะด้านบน
เออก็ coating อันนี้แหละที่เขาเอาไปทำโดนัท
เอาไว้ใส่ coating ให้เขาแค่ละลายเท่านั้นเองค่ะ
เจาะรูตรงกลาง
ไม่ได้
เจาะรูตรงกลาง
ไม่ต้องเคี่ยวไม่ต้องอะไรนะคะ
พอยายมันจะทำเหมือนโดนัทเจอนึกถึงอันนั้นเลยในคลิปที่เขาแบบเอารูโดนัทมาทำอันนี้ต่อด้วยอะ
เออ
ให้มันเป็นอาหารสองอัน เจาะเจาะตรงกลางเอาเอาไปทำเป็นโดนัทเจาะรูตรงกลางเขาออกมาเขาก็ไปจุ่มช็อกโกแลตเอาไปทำเป็นเมานี่นี่นะได้
เดี๋ยวเราจะเอามาชุบกับ
ข้าวข้าวกรอบ
ข้าวนางเล็ดทอด
ใช่
มันมีรูอยู่แล้วเนี่ย <chuckles> รูเล็กๆเต็มไปหมด
ใช่มันมีรูอยู่แล้วแล้วก็เลยไม่ต้องเจาะรูตรงกลาง
ยังไม่รู้ว่ามันจะละลายเปล่าด้วยซ้ำไป
โห ว้า
ว้า
ว
ว
เหมือนขนมที่เขามีในนั้นเลยอะ เป็นโดนัทนะขนมโดนัทจริงๆอะไรที่อย่างอันนี้ก็เป็นโดนัทรูปแบบใหม่ที่เขาแบบเป็นวงกลม
<laughs> เราใช้อันนี้กว้างเกินไป
เหมือน มันเป็นแบบร่องตรงกลางกันสูงเกิน
เราต้องใช้ไอ้ถาดที่มันน้อยๆกว่านี้ อุ้ยแต่ก็น่ารักนะเธอ
น่ารักตามุตามิ
เอ้ย น่ารักอยู่
เห็นแล้วนึกถึงขนมมันนั้นเลยไงโดนัทที่เขาแบบเป็นรูๆเป็นกลมๆเอามาต่อกันเป็นรูปโดนัท
<chuckles> ใช่ไหม น่ารักอยู่นะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ขนมอันนี้ข้าวอันนี้เป็นข้าวกรอบ
ข้าวกรุบกรอบ
พีพีกรอบกรุบ
นี่ ว้าว น่ารักฮันเตอร์ จะว่าไป
เอาไปขายให้เพื่อนผู้หญิง
เนี่ย ขายอีกแล้ว <laughs> ขายตลอดนะคุณฮันเตอร์เนี่ย
ขายให้หมด งั้นขายไว้ก่อน
<chuckles>
มีฮัตเตอร์เป็น trading ผู้ทดสอบทดสอบจะหมดให้หมดทดสอบจะหมดไม่ต้องขาย
ว้าว
อุ้ยนี่สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์แบบสีชมพู
ว้าวแหววมาก โอ้ก็มีรสชาเขียวด้วยนะ
<chuckles> ว้าวสีน่ารักมากจ้า
ชาเขียว trading ของเรา trading หนึ่งของเราสภาพอาจจะไม่ค่อยดูดีสีก็สวยอยู่
สวยอยู่นะว่าไป
แค่ข้าวมาสูงไปหน่อยมันก็เลยไม่ครบมันก็เลยเครื่องไม่ครบ
<chuckles> เราก็ซ่อมได้ไง นี่ ซ่อมได้
ค่ะ โอ้เสียเสียภาพเสียเสียกราฟิกภาพ
อืม ซ่อมได้ ติดอะไรนะ
เหมือนราคาเขาเอาไปขายเดี๋ยว เหมือนเอาไปขายต่อให้ราคาประมาณนั้นเลย เมื่อหลัง
เดี๋ยวอันนี้เอาไปแช่น้ำก่อน ว้าวฮันเตอร์ดูซะก่อนฮันเตอร์ดูซะก่อน
นี่มาเหวว
น่ารักสิจัง เฮ้ย
หน้าสตรอเบอรี่เสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วย
ก็ดูถึงเมื่อก่อนในการที่อยากเคยทำขายก็ได้ทำอย่างนี้ขายได้ขายอ่อนเรือน
หน้าช็อกโกแลตเลยค่ะ เผอิญมันสีแบบไม่แตกต่างกัน
รักใหม่ไม่เคยมีใครก็ไม่มีใครกล้าทำ
เอาน่ารักไปอีกเออดูสิดูสิดูสิ
นะคะพอที่จะกลืนกันได้เราก็เลยใช้
นี่น่ารักมากเลย
กระทะใบเดิมค่ะ แล้วก็เอามาชุบแบบนี้เลย เดี๋ยวชุบให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะโรยด้วย เม็ดน้ำตาลสีๆ แล้วก็อาจจะมีแครกเกอร์ที่เป็นตัวอักษรติดไปด้วยเพื่อความน่ารักนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆค่ะ กลิ่นช็อกโกแลตอบอวลไปหมดเลยทุกคน แต่งง่ายๆแค่นี้ก็สวยงามค่ะทุกคน การ
เหมือนสควิดเกมเลย
ตกแต่งก็เป็นไอเดียของแต่ละคนนะคะ
สี
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
ตาชมพูเหมือนสควิดเกม
ใครอยากจะแต่งแบบไหนก็ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะเม็ดน้ำตาลน่ะมีหลากหลายให้เลือกนะคะ หลายแบบเลย
อันนี้มีตัวทีด้วยนะอ้าวอันนี้ขาดตัวอักษรไปตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มีกระสอน
คราวนี้ก็มาถึงคิวของไวท์
ไม่ไม่มีเพื่อน
เป็นโรงเรียนเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ช็อกโกแลตแล้วค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ
ว้าวน่ารักอ่ะ
วิธีการละลาย coating ก็เหมือนเดิม
ใช่ภาษาอยู่ข้างฝา ง่ายเลยทีนี้
กลิ่น white choc หอมมากๆค่ะทุกคน
เอาข้าวไว้นี่
เวลาลงไปในแผ่นข้าวอย่างนี้สีสวยงามมาก แน่นอนว่าเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำตาลเม็ดๆสีๆน่ารักน่ารัก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีต่อไปจะเป็นสีอะไร เดี๋ยวรอชมกันได้นะคะทุกคน พอถึงตอนนี้เนี่ยเริ่มสนุกแล้วนะคะ เพื่อนๆใครมีไอเดียที่จะทำแบบไหนก็ได้เลยนะคะ แต่อยากให้ลองทำมากๆค่ะ คราวนี้ก็มาถึงสีม่วงบลูเบอร์รี่แล้ว เรายังใช้ถาดเดี่ยวกับ white choc อยู่นะคะ เพราะว่าต้องการให้เขาเกิดสีที่เป็นมิติ สีม่วงกับสีขาวในแผ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าดูแล้วก็ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าพื้นผิวของ แผ่นข้าวเนี่ยเขาไม่เรียบไม่เหมือนโดนัทนะคะ แต่ก็ได้เป็นอีก สวยงามอีกแบบนึงค่ะ โดยเฉพาะสีม่วงสีโปรด น่ารักมากๆค่ะทุกคน หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นแนวทางให้ทุกคนที่เอ่ออยากจะทำนะคะ ยิ่งใครมีเด็กๆ หรือว่าใครอยากจะเอาไปประกอบอาชีพเนี่ย สามารถทำได้เลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยาก ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะทุกคน ข้าวนางเล็ดฟรุ้งฟริ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หลานตั้งให้ค่ะ สีสันสวยงามน่ารักตามแต่เราต้องการเลยค่ะ ทำก็ง่ายถึงจะใช้เวลานานสักนิดนึง แต่ผลที่ได้รับคุ้มค่ามากๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็นำไปเป็นแรงบันดาลใจได้นะคะ ข้าวนางเล็ดฟรุ้งฟริ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน่ารักไหมคะ ขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับการรับชมคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีอะไรดีๆจะมาฝากทุกคนบ่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขกันค่ะ ส่วนทางนี้ก็เดี๋ยวรอให้ coating เขาแห้งดี ก็จะเก็บใส่กล่องเอาไว้กินนานๆได้หลายวันเลยค่ะ แถมยังกรอบดีอยู่ด้วยนะคะ ลากันไปแล้วจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ